ทุนเกือบหมด
นั่นที่ผมไปเห็นมีคนเขาทำชาร์ตนี้
ครับ
ซึ่งดูแล้วเนี่ยก็น่าตกใจนะ
ครับ
ทีวีทั้งหมด 20 กว่าช่อง
ครับ
ปรากฏว่าที่อยู่ใต้เส้นเนี่ย ที่ต่ำลงมาเนี่ยคือขาดทุน
คือเรียกได้ว่าแทบทุกช่องเนี่ยต่ำกว่าศูนย์หมดเลย
เนี่ย
ขาดทุนหมดเลย
ขาดทุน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 คือต่ำกว่าเส้นนี้ตกลงมาข้างล่างนี่ขาดทุนหมดทุกช่อง
ครับ ครับ ฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องอะไรก็แล้วแต่นั่นนะครับ มีอยู่เพียงแค่ช่องนี้คือช่อง 9 ปีแรกที่มีทีวีดิจิทัลเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ช่อง 9 ได้กำไร
ครับ
และปีถัดไปก็จะกำไรเตี้ยลง
ครับ
และปีถัดไปก็ขาดทุน
คือแนวโน้มก็แย่ลงทีนี้ช่อง 9เนี่ยจะต้องบอกว่ามันอาจจะต่างธุรกิจทีวีอื่นๆตรงที่ว่ามันเป็นทีวีภาครัฐคือกึ่งภาครัฐเป็นอสมท
ครับ ได้เงินภาครัฐช่วย
คือมันก็จะมีส่วนของโฆษณาภาครัฐอะไรต่ออะไรเข้ามาช่วยพอสมควร
โฆษณา ครับ
นะครับแต่ก็จะเห็นว่าแนวโน้มก็ไม่ต่างกับธุรกิจอื่นๆก็คือจากที่กำไร มาเป็นกำไรน้อยลงแล้วก็ปีที่3ก็กลายเป็นขาดทุน700กว่าล้านนะครับ
มีช่องดิจิทัลอยู่2ช่องที่อยู่รอด
ครับ ครับ
ก็คือช่องนี้ Workpoint
Workpoint นะฮะ
Workpoint เนี่ยสีเหลืองอันเนี้ย
ครับ
มันเกินขึ้นมานิดนึงเกินศูนย์ขึ้นมาหน่อยตกลง
ครับ
Workpoint รอด ช่องที่อยู่รอดเนี่ยก็คือช่อง 7
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันต่างกับ Workpoint นะอาจารย์เพราะว่าทิศทางมันลง คือช่อง 7เนี่ยยังกำไรอยู่จริงแต่ว่าจากเดิมที่กำไรถึง 5,510 ล้านเนี่ยนะสูงปี๊ดเลยเนี่ยนะครับ
อันนี้นะครับ
ปี 1กำไรเท่านั้นพอปี 2ลงมาเหลือกำไรแค่ 2,700 ล้าน ปี 3หายไป1เหลือแค่ 1,500 ล้าน ถ้าอาจารย์ดูแนวโน้มปี 1 กับปี 3เนี่ย
หายไปเยอะ
หายไปประมาณ3เท่า
ยังกำไรแต่กำไรลดลงมหาศาล
ลดลงมหาศาล ครับ
เพราะฉะนั้นแนวโน้มทีวีดิจิทัล หรือทีวีทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ที่มีอยู่เนี่ย
ฮะ
ท่าทางมันจะไปไม่รอดใช่ไหมครับ
คือดูเหมือนว่าทุกทีวีเนี่ยแทบทุกช่องเนี่ยเว้นอยู่2ช่องที่เราพูดถึงเนี่ยขาดทุนทั้งหมดจะพูดไปแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันเราก็ทำทีวีคือมันเป็นไปทั้งอุตสาหกรรมนะตอนนี้เนี่ยนะครับอาจารย์
คุณจะอธิบายอย่างไรเพราะว่าคุณวิทเยนคุณเองเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์
ครับ
และก็เคย เข้าใจเรื่องระบบทีวีดูภาพรวมของทีวีเพราะว่าคุณเป็นคนที่ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่ คุณจะอธิบายอย่างไร
คือถ้ามองอย่างนี้เนี่ยผมมองว่า สถานการณ์ก่อนมีทีวีดิจิตอลตอนนั้นเนี่ยอาจารย์จะเห็นว่าทีวีฟรีทีวีที่ขายโฆษณาได้เนี่ยมันมีแค่3579เท่านั้นเอง 11 กับไทย PBS เนี่ยมันขายโฆษณาไม่ได้
อันนั้นเอาเงินหลวงมาทำ
เอาเงินหลวงเอาเงินหลวงเอาภาษีบาปมาทำ
อันนั้นยกไป
นะที่ 3579เนี่ยมันมีแค่ 4 เจ้าที่แบ่งเค้กก้อนใหญ่กัน
และกำไรเยอะด้วย
และกำไรเยอะด้วย สมัยนั้นเนี่ยเขาขายโฆษณากันนะอาจารย์ทราบไหมครับว่าช่วงเวลา prime time ละคร สองทุ่มครึ่งเนี่ย
นาทีละเท่าไหร่
นาทีละ 3-4 แสนบาท 6-7 แสนบาท
นาทีละ 3-4 แสนบาท
ครับ
6-7 แสนบาทต่อโฆษณา1นาที
ใช่ครับ ครับ
วิ่งเจิ้งหนึ่งวิ่ง1นาที
ครับ
ต้องจ่ายเงิน 3-4 แสนบาทถึง
ครับ
5-6 แสน 7 แสนบาท
1 นาทีเนี่ยแหละอาจารย์
โอ้
<coughs> ทีนี้คนก็มองสิคนก็
ฝันเลย
รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีทีวีที่เป็นฟรีทีวีของตัวเองสักช่องเนี่ย มันจะรวย
คุณรู้ไหมว่าสมัยผมทำรายการขอคิดด้วยคนที่ช่อง 9เราขายไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ได้นาทีละ
ครับ ครับ
300,000
ใช่
โอ้
นาทีละเป็นแสนอาจารย์สมัยนั้นเนี่ยนะครับอาจารย์
ตอน ตกลงพวกผม
แย่ๆเนี่ยก็ประมาณแสนสองแสนสมัยนั้นฟรีทีวีนะอาจารย์
ผมขายได้ 300,000 เพราะฉะนั้นผมก็กล้าที่จะทำรายการไปทำต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่ทำรายการให้มันลึกซึ้งไปหาชาวบ้านแต่ว่าแล้วตอนนี้เป็นไง
ครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เข้าไปคิดว่าจะดีแล้วหลายคนหลายเจ้าก็เข้าไป
ประมูล
ประมูลพอประมูลนี่พอมองว่าอนาคตดีก็ประมูลยอมจ่ายราคาสูงๆเพราะคิดว่าไอ้เค้กก้อนนั้นเนี่ยต่อให้มันแย่งกันจาก4เป็น24แต่ราคามาอาจจะ
จาก 4-5 ช่องเป็น24ช่อง
เป็น24ช่อง
ก็ยังคิดว่าไม่น่าจะตกต่ำขนาดนี้
คือเค้กมันก้อนใหญ่คงพอแบ่งกันกินได้ นะครับเพราะคิดอย่างนั้นแต่เพราะถ้ามองมุมนี้เนี่ยแต่สุดท้ายมันไม่ใช่อย่างนั้นนี่มันไม่ใช่ว่าเรามีเงินในกระเป๋า100บาทแล้วเรากินข้าวจานหนึ่งยอมจ่ายข้าวจานละ99บาทเพราะมันไม่มีคู่แข่ง แต่พอมันมีคู่แข่งขึ้นมาเนี่ยเหลือข้าวจานละ40บาทอาจารย์จะกิน3ชาม4ชามใช้เงินเท่าเดิมไหม อาจารย์กินชามเดียวเท่าเดิม
หมายความว่าพอแข่งกันมากๆเนี่ย
ครับ
คนซื้อโฆษณา ก็เลยเป็นตลาดของคนที่ซื้อโฆษณา
ใช่
ราคาก็ต้องลดต่ำลง
มันแข่งกันลงอาจารย์
อย่างที่คุณบอกว่า 4-5 แสนบาทต่อ1นาที
ครับ
มันเหลือเท่าไหร่นาที
ทุกวันนี้เนี่ยผมว่าฟรีทีวีจากหลักแสนเนี่ยลงมาเหลือหลักหมื่น แล้วฟรีทีวีบางช่องที่เกิดใหม่ๆนะอาจารย์ ลงมาเหลือประมาณหมื่นหรือไม่ถึงหมื่นเป็นหลักพันก็มี
ไอ้ดิจิทัลซีทีวีหรือที่คุณเรียกว่าฟรีทีวีเนี่ยต่ำกว่าหมื่นก็มีต่อนาที
ต่ำกว่าหมื่นก็มีต่อนาทีเพราะ
โอ้ จากหลายแสนเหลือต่ำกว่าหมื่น
ก็มีเอาง่ายๆยังไม่ต้องไปฟรีทีวีอ่ะอย่างของ Blue Sky เองเนี่ยสมัยที่ยังไม่มีดิจิตอลเกิดขึ้นเนี่ย เราเคยขายโฆษณาได้นาทีละประมาณเกือบเกือบหมื่นบาท ทุกวันนี้อาจารย์ขายได้ 2,000 ก็บุญแล้ว
นาทีนึงอะเหรอ
ใช่อาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกลงมากๆคือ
หนึ่งเพราะการแข่งขันที่มีช่องเยอะ
มันแข่งกันลงใช่
แล้วมันก็เลยแข่งกันลง
ครับ
ก็เลยกลายเป็นผู้ซื้อคือเอเจนซี่และคนบริษัทที่ลงโฆษณาก็ได้ประโยชน์
ครับ ครับ ครับ
และมันเกี่ยวไหมว่าสถานการณ์คือเศรษฐกิจเนี่ยมันถดถอยมันซบเซาเนี่ยมันเกี่ยวไหม
อาจจะเกี่ยวแต่ผมคิดว่าเกี่ยวไม่มากนะอาจารย์อันนี้มันเป็นเรื่องของการแข่งกันตัดราคาลงมากกว่า
อืม อืม
อย่างที่ผมเปรียบเทียบอาจารย์อาจารย์เคยซื้อของชิ้นหนึ่งเนี่ย
อืม
ถ้าราคามันถูกลงหาอาจารย์ซื้อได้2ชิ้นเนี่ยแต่อาจารย์มีความต้องการจะใช้แค่ชิ้นเดียว
อืม
อาจารย์ก็ยังใช้อาจารย์ดีสิใช้เงินน้อยลง
อืม
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจผมมองว่าที่อ้างว่าเศรษฐกิจตกต่ำทีวีแย่เนี่ย เศรษฐกิจไม่ค่อยเกี่ยว
จริงบ้างแต่ไม่เกี่ยวเท่าไหร่คุณคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ ใช่ครับ
และพอประมูลด้วยความฝัน
ครับ
อันเลิศเลอ
ครับ
จ่ายเงินค่าประมูลเพื่อที่จะเอาช่อง
ครับ
มาให้ได้
ครับ
บางเจ้าไปเอาหลายช่องด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอเจอสถานะอย่างนี้ก็ขาดทุนอย่างที่คุณอธิบาย
อืม ใช่
ใช่ไหมครับ
แล้วบางเจ้าหนำซ้ำนะอาจารย์เคยอยู่ในธุรกิจสื่อแต่เป็นสื่ออื่นอย่างเช่นสื่อสิ่งพิมพ์สื่อเก่าทั้งหลายแหล่
ไทยรัฐเดลินิวเนชั่น
เนชั่นอัมรินทร์
เออ
คือเราเนี้ยเคยอยู่ในสื่อที่เป็นกระดาษก็รู้สึกว่าการจ้ำไปสู่การกระโดดไปสู่ดิจิตอลเนี่ยมันคือการก้าวทางเทคโนโลยี
อืม
จะต้องพยายามที่จะก้าวทางเทคโนโลยีเพื่อไปก็ยอมจ่ายแพงๆปรากฏว่าไม่สำเร็จพอไปถึงมันยิ่งขาดทุนดึงกันลงไปเข้าไปกันใหญ่
เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากการประมูล
ครับ
และได้ดิจิทัลมา เทคโนโลยีด้านดิจิทัลเทคโนโลยีในเรื่องของโทรศัพท์มือถือโซเชียลมีเดียเพราะโทรศัพท์มือถือก็คือคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่ง
ครับ
โซเชียลมีเดียเนี่ย มันพัฒนาเร็วมากเลยทั้ง Facebook YouTube อย่างอื่น
ครับ
Instagram อะไรต่อมีอะไรพอมันพัฒนาเร็วมาก
ครับ
คนก็เลยเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนอย่างรวดเร็วในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
แทนที่จะต้องคอยเฝ้าดูว่ารายการนี้ออกเวลานี้วันนี้
ครับ
จะไปเฝ้าดูทำอะไร
มันดูย้อนหลังก็ได้อาจารย์ อย่างสมมติผมอยากดูอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ยผมทราบว่าออกอากาศตอนวันอาทิตย์1
ใช่
ทุ่มแต่อาทิตย์1 ทุ่มผมไม่ว่างอ่ะผมก็กลับไปบ้าน4-5 ทุ่ม
เออ
ไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตย้อนหลังแป๊บเดียวก็หาเจอ
เออตกลง พอเป็นอย่างนี้คนก็เลยดูยอดที่ดูทีวีแต่ละช่องก็ลดลงลดลงลดลง
คือเราต้องยอมรับมา
โฆษณาเขาก็บอกว่าเฮ้ยคนดูน้อยอย่างนี้เนี่ย แล้วฉันจะไปลงโฆษณาทำไมฉันก็ไปลงในโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้น
ครับ ถูกกว่าด้วยนะอาจารย์
Facebook YouTube พวกนั้นเนี่ยก็เอาไปลงเอาไปแปะเอาพยายามยัดให้ก่อนที่จะดูคลิปโผล่ขึ้นมาก่อนอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ คือต้องยอมรับใจว่าในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยี เปลี่ยนผ่านจาก โทรจากทีวีดิจิตอลเนี่ย ไปสู่วิธีการในการดูทีวีที่หลากหลายขึ้น แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยหลายครั้งนั่งอยู่รถติดๆเนี่ยก็ดูทีวีจากมือถือ ก็เอามาเปิดดูเอาดูรายการนั่ง
ดูถอยหลังได้ดูอะไรได้
ใช่ข้ามโฆษณาได้
ผมสารภาพกับคุณหน่อยได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ย ทั้งสัปดาห์เนี่ยบางทีผมดูทีวีอยู่นิดเดียว
ครับ ครับ
ที่เหลือดู โซเชียลมีเดียดูย้อนหลังดูอะไรต่อมีอะไรต่ออะไรอยู่ตลอดเวลา
เออ
และคุณจะอธิบายยังไงว่า ทำไมเวิร์กพอยต์ไม่ขาดทุน ทำไมช่อง 7 จึงไม่ขาดทุน แต่แน่นอนคุณบอกว่าดูแล้วช่อง 7 กำไรลดลง
มัน แย่ลง
แต่ก็ยังไม่ขาดทุน แต่ช่อง 9 ก็แย่ลงเรื่อยๆ ขาดทุนน้อยหน่อย แต่ว่าก็แย่ลงเรื่อยๆ แล้วเริ่มมาขาดทุน คุณจะอธิบายเวิร์กพอยต์กับช่อง 7 ยังไง
คือถ้ามองช่อง 7เนี่ยจะบอกว่าสมัยก่อนช่อง 7 กับช่อง 3เนี่ยเป็นคู่แข่งกันแบบ top ๆเลยนะอาจารย์
เออ
แต่สองกลุ่มเนี่ยเขาสองช่องเนี่ยเขาตลาดเขาจะต่างกันตรงที่ว่าอันหนึงเนี่ยเป็นคนสังคมเมือง อันหนึงเนี่ยเป็นคนสังคมชนบท
อืม
หรือสังคมนอกเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เวลาที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยน เรามองว่ามันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่ง ไม่เปลี่ยนตามเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว
หมายความว่ายังใช้โซเชียลมีเดียโทรศัพท์มือถือเข้าดู
ยังดูทีวีเป็นหลักอยู่
ยังดูทีวีเป็นหลักอยู่ยังเข้าอันนี้
ครับ ครับ
ไม่ค่อยถนัด
อ่า
ในการที่จะใช้โทรศัพท์ดู
ครับ
หรือคอมพิวเตอร์
แต่ไม่ได้แปลว่าไม่เปลี่ยนนะอาจารย์แต่ว่าเปลี่ยนช้านั่นคือสาเหตุที่ผมมองว่าทำไมช่อง
เปลี่ยนช้า
7เนี่ยถึงยังยืนหยัดกำไรได้ เพราะว่าคนดูของช่อง 7เนี่ย ยังไม่เปลี่ยนในเรื่องของเทคโนโลยีเท่าไหร่
และคนกลุ่มนี้ที่ยังไม่ค่อยเปลี่ยนในเทคโนโลยี เขาชอบดูรายการประเภทไหน และช่องนั้นเนี่ยได้สนองต่อประเภทที่เขาอยากจะดูหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายการบันเทิง รายการเกมโชว์รายการ
จำอวด
ประกวดร้องเพลงอาจารย์จะเรียกขนาดนั้นผมก็ไม่แน่ใจ
ไม่ประกวดร้องเพลงก็เรื่องหนึ่ง แล้วก็มีจำอวดที่เอามีตัวตลกมาเคาะกะโหลกกันมาเล่นกันมาเล่นคำผวนเล่นคำแปลกๆกัน
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับ
เนี่ยอันนี้คือปรากฏการณ์ที่เราเห็นว่า Workpoint เนี่ยเขาอาจจะพลิกตัวได้คือ
เขาปรับมาเล่นชาวบ้านชาวบ้าน
จากปีแรกเนี่ยเขาขาดทุนแล้วเขาค่อยๆดูดีขึ้นนะครับซึ่งมันก็ดูสวนกระแสจากคนอื่นในทิศทางหนึ่ง
ตกลงไทยรัฐเดลินิวเนชั่นที่เคยคิดว่า ขยับมาทางด้านทีวี
ครับ
ดูว่าจะเป็นการเปลี่ยนผ่านที่จะ ทำให้ตัวเองรอด เพราะว่าไอ้กระดาษทั้งหลายที่ใช้สิ่งพิมพ์ทั้งหลายเนี่ย คนมันไม่ค่อยอ่านแล้วมันอ่านจากอย่างอื่น ก็เลยไปชนปัญหาอีกเหมือนกันใช่ไหมครับ
คือถ้าอย่างดูในผลประกอบการที่อาจารย์แสดงเมื่อกี้นี้ก็เห็นว่าไทยรัฐก็ขาดทุน เนชั่นก็ขาดทุน นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งนี้มันก็คือ เป็นการจำจากปัญหาหนึ่งถ้าผมจะเรียกถ้าไม่รู้จะผิดไหมจะบอกเหมือนหนีเสือปะจระเข้ เพราะทุกวันนี้คนอ่านหนังสือพิมพ์น้อยลงย้ายมาทีวีคนก็ดูทีวีน้อยลงอีก
คุณคิดว่าอุตสาหกรรมทีวีมันจะรอดไหมในอนาคต
คือจริงๆเนี่ย ก็พูดถึงมันก็น่าน้อยใจนะอาจารย์เพราะว่ามันมีความช่วยเหลือที่มุ่งไปช่วยเหลือไปโอบอุ้ม ทีวีดิจิตอลแล้วอาจารย์เห็นด้วยไหมว่าภาครัฐเนี่ยควรจะไปอุ้มเราควรจะปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกตลาดหรือกลไกทางธุรกิจ คืออะไรที่มันรอดก็ให้มันรอด มีผู้มีอุปการะคุณอุปถัมภ์ให้มันรอดได้แต่รัฐควรจะเข้าไปอุ้มหรือเปล่า
ผมทั้งมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ครับ คือ
ผมคิดว่าถ้ารัฐเนี่ย จะกอดอกนั่งเฉยๆปล่อยให้มันเจ๊งกันไปอย่างเดียว ผมว่าก็ดูจะใจดำไปนิดนึง
ครับ
เพราะอะไรเพราะเขาก็คาดผิด
อืม
ว่ามันน่าจะสดใสเหมือนกับทีวีช่องเก่าๆ 3579พวกนั้น
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะได้อย่างนั้นก็เลยมาประมูลที่จะเอาเงินมาให้รัฐเยอะ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันถ้าจะไปลดค่าประมูล หรือไม่เอาเงินที่ประมูลที่จะได้ แล้วคนอื่นที่เขาไม่ได้ประมูล เขาไม่รู้สึกเลยว่าพวกคุณเล่นลิเกกันหรือเปล่า
อืม
พอถึงเวลาอยากจะได้คุณก็ไปเอาช่องมาบอกยินดีจ่ายแพง
ครับ ครับ
เสร็จแล้วรัฐก็ค่อยๆไปลดเปลี่ยนเงื่อนไขให้ทีหลังคนอื่นบอกอ้าวแล้วทำไมไม่ใช่ฉันล่ะทำไมคุณเล่นกันอย่างนั้นมันก็ไม่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นผมจึงเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย รัฐเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยก็คือช่วยให้ยืดเวลาในการจ่ายเงินให้กับรัฐ โดยการยืดเป็นงวดงวดแล้วก็จ่ายช้าลง
คือในกรณีดิจิตอลนะอาจารย์อันนี้ต้องบอกว่ารัฐเนี่ยให้ความช่วยเหลือเฉพาะช่องดิจิตอล
ไม่ได้ให้ดาวเทียม
ไม่ได้ให้อย่างดาวเทียมเหมือนพวกเรา
เหรอ
นะครับคือช่องดิจิตอลเนี่ยเขาออกเป็นประกาศคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเลย
มาตรา 44
เป็นมาตรา 44 เลยอาจารย์เมื่อปีที่แล้วเมื่อปลายปีที่แล้วเมื่อธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
โอ้ ใช้มาตรา 44 เพื่อช่วยทีวีดิจิทัล
เพื่อช่วยดิจิทัลก็ให้เหตุผลเลยอาจารย์ว่าโดย
แต่ดาวเทียมไม่ให้ไม่เกี่ยว
ดาวเทียมไม่เกี่ยวเพราะว่าเขาบอกว่าระบบดิจิทัลประเภทบริการธุรกิจระดับชาติมีการแข่งขันในหลายรูปแบบประสบปัญหาจากผลเศรษฐกิจเขาก็ออกมาตรการในการช่วยเหลือ
ช่วยเหลืออย่างไรบ้าง
เขาช่วยเหลืออันดับแรกเนี่ยเขามีการคือเดิมเนี่ยมันกำหนดว่าจะต้อง จ่ายค่าไอ้ที่ประมูลมาเนี่ยประมูลกันมาเป็นพันๆล้านเนี่ย
เป็นระยะเวลา
เป็นระยะเวลาจะต้องเสร็จสิ้นเนี่ยประมาณ6ปี เขายืดให้เป็น10 ถึง 15 ปี
โอ้
พอเขายืดให้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแต่ว่ามีดอกเบี้ยนะจ๊ะแต่ดอกเบี้ยนิดหนึ่งก็คือร้อยละ 1.5 ต่อปีนะครับยืดให้แล้วก็มีการ
ต่อปี
พูดถึงเรื่องของความช่วยเหลืออื่นๆเนี่ยนะครับอย่างเช่น อย่างในข้อ 6 ของประกาศอย่างนี้เนี่ยก็ให้มีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการขึ้นดาวเทียมก็คือ สถานีพวกนี้เวลาเป็นโทรทัศน์ดิจิตอลหรืออย่างพวกเราก็ตามก็ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการ
เดี๋ยว หมายความว่า ทั้งดิจิทัลทีวีที่เรียกว่าทีวีดิจิทัลฟรีทีวีกับคุณ
ครับ อ่า
บลูสกายก็ดีเนี่ย
ครับ
เวลาจะขึ้นดาวเทียมคุณไม่มีดาวเทียมของตัวเอง
เราไม่มีเขาก็ไม่มี
คุณต้องไปเช่าดาวเทียม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละเดือนเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าขึ้นดาวเทียม
ค่าขึ้นดาวเทียมค่าใช้จ่าย
พวกผมดูบลูสกายได้เนี่ยก็เพราะว่าคุณได้จ่ายค่าเช่าดาวเทียมพูดง่ายๆ
ค่าเช่าดาวเทียมค่าส่งสัญญาณค่าลากสายไฟเบอร์ออปติกรวมๆแล้วเดือนหนึ่งก็รวมๆ2
เดือนหนึ่งเท่าไหร่
ล้าน
เกือบ2 ล้าน
เกือบ 2 ล้านที่เราต้องจ่ายครับ
ต่อเดือน และทีวีดิจิทัลก็ต้องเสียเหมือนกับพวกคุณ
คือมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการขึ้นดาวเทียมไม่
เหมือนกัน
ต่างกันนะฮะ
แต่เขา
คือตามประกาศอันนี้เนี่ยก็จะให้
ประกาศของมาตรา 44
ครับในข้อที่6เนี่ยก็ให้ กองทุนของกสทชเนี่ยนะครับกองทุนเพื่อการวิจัยการพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์เนี่ย สนับสนุนค่าใช้จ่ายส่งสัญญาณดาวเทียมที่ให้บริการ
เขาคือพูดง่ายๆว่าให้กองทุนมาออกให้
เป็นเวลา3 ปี
กองทุนมาออกให้มาแถมให้เป็นเวลา3ปี
มาออกค่าใช้จ่าย ครับ เป็นเวลา3 ปี
ถ้างั้นผมถามว่าแล้วกองทุนนี้ไปเอาเงินมาจากไหน
กองทุนนี้เนี่ยก็จะได้เงินส่วนหนึ่งมาจากค่าใบอนุญาตที่เขาประมูลกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือค่าธรรมเนียมที่เราที่เรียกเก็บจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง 2% จากรายรับรวมของสถานี
จากรายรับไม่ใช่จากกำไร
จากรายรับรวมครับ
เพราะฉะนั้นอย่าง Blue Sky คุณก็ต้องเสีย 2% จากรายรับแม้คุณจะไม่ได้กำไรก็ต้องเสีย
อ่ะ
2% จากรายรับรวม
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งปี
ทั้งปีครับ
ปีหนึ่งมีรายรับเท่าไหร่ต้นทุนยังไม่หัก เสีย 2% เข้ากองทุน
2% ครับ
และเขาก็เอากองทุนนี้เนี่ยมาช่วยออกค่าส่งขึ้นดาวเทียมให้กับทีวีดิจิทัลแต่ไม่ให้ทีวีดาวเทียมอย่างพวกคุณ
เราไม่ได้รับนะครับเพราะว่าส่วนนี้จริงๆมันคือกองทุนเพื่อการวิจัยและพัฒนากิจการโทรทัศน์
เอาแล้วไปใช้เรื่องอื่นได้ไงล่ะ
ก็ประกาศตามมาตรา 44 ไงครับอาจารย์
เอาแล้วมาตรา 44 เลือกปฏิบัติได้เหรอ
ก็อันนี้ผม
แล้วเปลี่ยนวัตถุประสงค์กองทุนได้ด้วย
ไม่ทราบครับ
เห็นคุณเชี่ยวชาญด้านนี้ก็พูดได้หมดสิ
ก็มาตรา 44 เนี่ยก็ออกมาตามนี้แหละครับอาจารย์ว่าให้ความช่วยเหลือดังต่อไปนี้ที่ผมถามอาจารย์ว่า ไปโอบอุ้มให้ความช่วยเหลืออย่างนี้เนี่ยอันดับหนึ่ง มันเป็นธรรมไหมสองมันควรจะปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาดกลไกทางเศรษฐกิจหรือไม่กลับมาคำถามเดิม
คืออย่างที่ผมบอกคุณนะว่าถ้าไปลดหย่อน หรือว่า ไปไม่เก็บค่าธรรมเนียมหรือไม่เก็บ ไอ้ค่าที่คุณประมูลเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่า
อืม
เขาตัดสินใจของเขาเองในการที่เขาจะประมูลมากประมูลน้อย
ถ้าเขาตายก็ต้องให้เขาตายเอง
ก็เขาคำนวณตลาดผิดเขาเข้าใจเทคโนโลยีผิดเขาเข้าใจอะไรต่อมีอะไรที่เราวิเคราะห์กันมาผิด
ครับ ครับ
เขาจึงยินดีที่จะจ่ายแพง
ครับ
แล้วก็คนอื่นเขา เขาไม่ได้อะคุณได้ไปแล้วแล้วคุณไปเปลี่ยนสัญญาเนี่ย
อืม อืม
ผมจะไม่มีวันเห็นด้วย
อืม
แต่ที่รัฐช่วยนิดช่วยหน่อยอย่างที่พูดก็แสดงน้ำใจผมก็จะพอรับได้แต่ถ้าจะแสดงน้ำใจถ้าพูดกันจริงๆนะ ก็ต้องเหลือบมาคิดถึงไอ้ลูกเล็กด้วย
อืม
ก็คือทีวีดาวเทียมทั้งหลายก็เป็นลูกเล็กไม่ใช่ทีวีดาวเทียมมันเลวร้าย
อืม
เสียทั้งหมด ก็ต้องตั้งเงื่อนไขอะไรที่มันดีกว่านี้
คืออาจารย์จะบอกว่าไอ้ที่ไปยืดระยะเวลาการจ่าย ค่าสัมปทานหรือค่าใบอนุญาตเนี่ยจาก6ล้านไอ้จาก6ปีไปเป็น10ปีเนี่ย
โอเค พอจะรับได้
แต่ว่าคนที่เขาประมูลไม่ชนะล่ะอาจารย์เพราะมันคนประมูลจริงมีมากกว่านี้เขาจะรู้สึกอ้าวถ้าเขารู้เงื่อนไขอย่างนี้เนี่ยเขาก็อาจจะสู้ราคาเหมือนกันมันจะเป็นธรรมเหรอครับกับคนอื่นๆครับ
ก็ไม่ค่อยเป็นธรรมนักแต่ว่า เอาละ รัฐบาลเขาก็ต้องการหาเสียงกับทีวีเหมือนกันนะคุณ
แต่เขาก็ไม่อยากให้ทีวีเจ๊งอ่ะพูดง่าย
เขาก็ไม่อยากให้ประมูลแล้วอยู่ดีมันก็เจ๊งไป
ๆเออ
แต่ผมบอกคุณตรงๆว่าในที่สุดมันก็ต้องค่อยๆล้มหายตายจากไปตามกรรม ล้มหายตายจากไปตามธรรมชาติตามระบบของมันว่าถ้าคุณคาดการผิดมันก็ต้องมีคนเจ๊งเป็นของธรรมดา
อืม ครับ แล้วที่อาจารย์บอกว่าถ้าช่วยเนี่ยต้องช่วยลูกเล็กๆด้วยเนี่ยหมายถึงว่าไอ้ช่วยค่าใช้จ่ายในการขึ้นดาวเทียมเนี่ย นอกจากช่วย ดิจิตอลแล้วจริงๆก็ควรช่วยให้ทั่วถึงทุกคน
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
คราวนี้ประเด็นก็คือว่าตอนนี้คนหันไปใช้โซเชียลมีเดียกันมากผมมีความเป็นห่วงมากๆอยู่ข้อหนึ่ง
ครับ
ผมเคยวันนั้นนั่งคุยกับคุณอภิสิทธิ์ก่อนทำรายการต้องถาม
ครับ อืม
พอพูดขึ้นคุณอภิสิทธิ์บอกใช่เลยผมก็พูดอยู่โดยตลอดก็คือว่า ไอ้โซเชียลมีเดียปัจจุบันนี้เนี่ยมันหลากหลายมาก
ครับ
พอมันหลากหลายมากเนี่ย คุณจะดู ใครที่ เป็นสื่อเองเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นสื่อ โพสต์ข้อความถ่ายอะไรออกมาทุกคนเป็นสื่อหมดแล้ว
อืม
คนก็มักจะเลือกดูแต่สิ่งที่ตัวเองเชื่อ อย่างเช่น เสื้อแดงก็จะดูแต่สิ่งที่ตัวเองพอใจ เสื้อเหลืองก็จะดูแต่สิ่งที่ตัวเองเชื่อ ตกลงพอดูสื่อประเภทโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ ก็เท่ากับตอกย้ำความรู้ของเรา ตอกย้ำอคติของเรา ตอกย้ำความคิดความเชื่อของเราว่าถูกต้อง
อืม
ตกลงเราไม่ได้ความรู้ใหม่
ที่สำคัญ
เพราะเราก็จะเลือกดูแต่สิ่งที่เราพอใจ
ที่สำคัญนะอาจารย์เวลาอาจารย์ดูโซเชียลมีเดียเรื่องไหนที่อาจารย์สนใจเนี่ย เทคโนโลยีสมัยนี้มันจะจับได้ว่าอาจารย์สนใจเรื่องอะไร
อืม
แล้วเวลามัน suggest ให้อาจารย์ดูอะไรหรือมันเสนอแนะให้อาจารย์ดูอะไรไอ้สิ่งที่มันปรากฏที่หน้าจออาจารย์เนี่ยมันจะไปในทิศทางที่อาจารย์มักจะดู
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ชอบดูเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยมันก็จะย้ำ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 ให้อาจารย์ได้ดูเรื่องทำนองนั้นต่อเนื่อง
เช่นคุณเคยไปค้นหาคลิปเรื่องอะไร
ครับ
มันจะจับได้และมันจะเอาคลิปประเภทเดียวกันแต่อันอื่น
มานำเสนออาจารย์
มาเสนอมาโผล่ขึ้นเรื่อยเลย
ใช่
หรือมาเรียงอันดับต้นๆให้คุณ
ครับ
แล้วก็โผล่ขึ้นมาอย่างใน Facebook ก็โผล่
ใช่ครับ
ผมจะบอกให้ว่าเมื่อปีที่แล้วผมเคยป่วยคุณจำได้ไหม
เออเออ
ผมนอนอยู่ที่บ้าน
ครับ
ลุกไม่ได้เลยเป็นเวลาเกือบ6 เดือน5 เดือนเสร็จ
ครับ
ผมก็นอนดูว่าไอ้กระดูกสันหลังของคนเป็นอย่างไร และขณะเดียวกันผมเป็นโรคที่บอกว่าเวลานอนเนี่ยมันหยุดหายใจ
เออเออ
ผมก็ไปดูไอ้เครื่องที่เขาใส่
สีแป๊บ
CPAP
เออ
ที่เขาใส่ว่าเป็นอย่างไร ปรากฏว่าจนถึงวันนี้มันส่งมาเรื่อยเลย
อืม
มันส่งมาแนะนำอยู่เรื่อยเรื่องเครื่องไอ้นี่เครื่องไอ้นั่นที่ผมกระดูกหัก
คือมันรู้สิ่งที่อาจารย์สนใจ
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างนี้นี่เองอาจารย์ถ้าอาจารย์ชอบดูอะไรมันก็จะนำเสนอสิ่งนั้นคือนอกจากเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยมันทำให้อาจารย์เจาะดูเลือกดูเฉพาะสิ่งที่อาจารย์ชอบเพราะว่าเราจะสามารถจะข้ามบางเรื่องที่เราไม่อยากอ่านไปได้อย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยมันยังรู้ทันอาจารย์อีกว่าอาจารย์ชอบดูเรื่องนี้มันก็จะนำเสนอแต่เรื่องที่อาจารย์ชอบดู
อ๋อมีหน้า ผมเคยแอบไปดูเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าตอนสมัยหนึ่งผมทำเรื่องล้มเจ้า
อืม
มันมีขบวนการล้มเจ้าและผมก็อยู่ในกรรมาธิการพิทักษ์สถาบัน
อืม
ของวุฒิสภา
ครับ
และของสนช.ด้วย ผมก็ต้องติดตามดูว่ามันมีใครที่จะล้ม สถาบัน ผมก็ไปดูคลิปประเภทอย่างนี้ ตอนหลังๆนี่มีคลิปใหม่มันโผล่มาเรื่อยโดยที่ผม
มันก็จะมาแนะนำให้อาจารย์ดู
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนที่เคยดูคลิปประเภทอย่างนั้นมันก็จะอย่างเช่นคนที่เคยดูคลิปล้มเจ้า มันก็จะ suggest ขึ้นมาหรือแนะนำขึ้นมาอยู่เรื่อยๆให้ดูคลิปล้มเจ้าแล้วบางทีถ้าเราไปหลงกลคลิกเข้าไปดู
อ๋อเข้าใจแล้ว
มันก็จะมี record อาจารย์ไปเพิ่มยอดวิวให้เขาอีกมันก็จะยิ่ง
แล้วมันก็ยิ่งเสนอพวกนี้เข้ามา
ไปเสนอให้คนอื่นๆที่ดูคลิปทำนองนั้นแล้วมันอาจจะเสนอไปถึงคนรอบๆข้างอาจารย์ที่ใกล้ชิดกับอาจารย์
ที่เขาเป็นเพื่อนเราในโซเชียลมีเดีย
ที่อาจารย์ ที่อาจารย์พูดคุยใกล้ชิดกันอยู่ใน
มาเสนอไปด้วย
มันเสนอไปด้วย
ถือว่าเป็นคนใกล้ชิดรสนิยมคล้ายกัน
อ่ะมันจะเดารสนิยมของคนได้
ตกลงโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีดีก็คือว่า ทำให้ข้อมูลทั้งหลายมัน flow ทุกคนสามารถที่จะเป็นสื่อได้ส่งเข้าไปในนี้ได้แต่ขณะเดียวกันผู้รับสื่อเนี่ยก็ต้องระวังใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีระบบมีคนที่สามารถที่จะ control หรือควบคุมให้เราได้รับอย่างนั้นอย่างนี้แล้วในขณะเดียวกันคนรับสื่อเนี่ยก็มักจะชอบดูในสิ่งที่ตัวเองอยากจะดู ตกลงเราก็ไม่ได้ข้อมูลรอบด้าน
อืม
แต่ข้อดีก็คืออิทธิพลของทีวีทั้งหลายมันก็เลยลดลงแต่คุณว่าคนดูจะต้อง มีสติเพิ่มมากขึ้นไหม
คือผมว่าคนดูหรือคนในสังคมทุกคนเนี่ยต้องรู้เท่าทันสื่อ ต้องรู้จักเสพสื่อในยุคนี้นะอาจารย์ยุคที่มัน
โซเชียลมีเดียเนี่ยนะ
เขาเรียกว่าสื่อผสมผสานสื่อมันควบรวมกันไปหมดแล้วเนี่ย อาจารย์ก็เป็นสื่อได้คนทั่วไปตากล้องนอกจากว่ารับเสพอ่านข่าวแล้ว forward ต่อก็กลายเป็นสื่อ เพราะทุกคนเนี่ยทำหน้าที่กลายเป็นสื่อเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังจะรับจะแชร์
บางทีมันโกหกมันโกหกมาเรารับดีเว้ยเรารีบแชร์ส่งต่อ
อาจารย์ดูแล้วมันดูน่าเชื่อถือ
ส่งต่อเลย
อาจารย์ส่งต่อผมรับโหอาจารย์เจมศักดิ์ส่งเรื่องนี้มา อาจารย์เจมศักดิ์ส่งมามันต้องเป็นเรื่องน่าเชื่อถือผมก็ส่งต่อส่งต่อกันไปทุกคนกลายเป็นสื่อมันผสมผสานกันไปหมดทั้งคนรับสื่อคนเสพสื่อเพราะสังคมต้องรู้เท่าทัน
ตกลงถ้าเราไม่มีสติและเราไม่ยับยั้งชั่งใจ
ครับ
เราก็เลยกลายเป็นเครื่องมือของการเผยแพร่ความโกหก
ครับ ครับ
ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองบ้านเมืองก็วุ่น
ครับ
ตกลงโซเชียลมีเดียมีข้อเสียตรงนี้และจะแก้กันยังไงผมยังนึกไม่ออกจริงๆ
ผมว่าจริงๆที่บอกแต่ว่าเราต้องรู้เท่าทันสื่อ เราต้องรู้อะต้อง
พูดมันง่ายแต่มันจะรู้เท่าทันอย่างไรล่ะ
เราก็รณรงค์กันเยอะมากนะอาจารย์ไม่ว่าจะต้อง ตรวจสอบก่อนที่จะแชร์ ดูให้ดีก่อนที่จะส่งเรื่องต่างๆออกไป
และพวกนี้เขาก็เก่งด้วยมักจะตั้งโซเชียลมีเดียอีนั่นไอ้นี่โอ้ดึงดูดคนเข้ามาการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย
โอ้สบาย
คณะวารสารศาสตร์ คณะสื่อสารมวลชนนิเทศศาสตร์เมื่อก่อนเขาแยกกัน
อืม
เรียนวารสารคือเรียนเรื่องสิ่งพิมพ์
อ่า
เรียนนิเทศศาสตร์หรือเรียนสื่อมวลชนก็เรียนทีวีวิทยุ
เขาจะมีเอกเลยแต่ว่าเป็นเรียนวิชาเอกเป็นโทรทัศน์เรียนวิชาเอกเป็นวิทยุวิชาเอกหนังสือพิมพ์
โฆษณาอย่างนี้เป็นต้น
โฆษณา อ่า
เดี๋ยวนี้มันแยกกันอย่างนั้นได้ไหม
มันผสมผสานกันหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้
ตกลงมาเรียนแยกกันเรียนไม่ได้เรียนไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วเรียนไปแล้วเนี่ยมันจะตามทันโซเชียลมีเดียไหมมันจะตกงานไหม
ผมมาถึงได้นึกว่าคณะวารสารคณะนิเทศศาสตร์เขาจะสอนกันยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยคนที่ทำให้เป็นสื่อเนี่ยใครๆก็เป็นสื่อได้ ขอเพียงแค่มี สมาร์ทโฟนมีคอมพิวเตอร์รับข้อมูลมาส่งข้อมูลไป ทุกคนสามารถทำให้เป็นสื่อได้แล้วมันจะอยู่กันยังไง
จริงๆแล้วการเรียนเรื่องสื่อมวลชนหรือสื่อมวลชนทั้งหลายเท่าที่ผมคุ้นเคยและทำสื่อมาเกือบ30 ปีเนี่ย มันเป็นเทคนิคการเล่าเรื่อง
ครับ
การเล่าเรื่องไม่ได้แปลว่าเล่าด้วยปาก แต่เล่าด้วยภาพ เล่าด้วยวาจาเล่าเรื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่มีเทคนิคต่างๆที่ทำให้คนดูเนี่ยได้เข้าใจ ได้รู้ได้ข่าวสารข้อมูลเป็นเทคนิคการเล่าเรื่องและเดี๋ยวนี้เทคนิคการเล่าเรื่องนี้เนี่ย ชาวบ้านทั่วไปเขาก็เล่าได้เก่งด้วยและเขาใช้คำ
เราเล่าได้ใน ภาษาที่ถูกจริตคนฟังด้วย
แต่ว่ามันจะถูกต้องหรือไม่มันจะเป็นจริงหรือไม่ มันสร้างสรรค์หรือไม่ไม่มีใครตอบได้และอนาคตบ้านเมืองมันจะเป็นไงถ้าสื่อเป็นอย่างนี้
ก็น่าเป็นห่วงนะอาจารย์อนาคตบ้านเมืองผมว่าเรื่องนี้ ยากกับการที่จะทำยังไงให้คนรู้เท่าทัน
เอาวันนี้เราก็ถอนพิษไป2เรื่องโตๆนะครับ
ครับ
ถ้างั้นพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าดีไหมครับ
ครับผม
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ